อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลง ปราบปรามกันนะครับ อ่าปราบปรามเนี่ยการลงอ่าเดี๋ยวผมกดเข้าไปก่อนปุ๊บอ่า อ่าปราบปรามเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะลงในช่วงประมาณ สามจบวอจบวอรวมอ่ะประมาณสามทุ่มสิบ สามทุ่มสิบถึงสามทุ่มสิบห้าช่วงนี้แหละเขาก็จะเริ่มมาตั้งตี้กัน แต่ทีนี้เนี่ย ตี้เนี่ยมันจะมีหลายตี้นะครับ อ่าให้สังเกตคนนะครับอ่าอย่างตี้เนี่ยคนจะเยอะอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขากำลังเข้ากันอยู่ ผมก็กดสมัครเข้าไป อ่าสมัครปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวรอเขารับ เดี๋ยวพอเขารับมันจะมีแจ้งเตือนนะครับ อ่าอันเนี้ยมันจะมีหลายตี้ตี้ที่คนน้อยๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นตี้ที่เขารับจ้างลง นะครับรับจ้างลงเพราะฉะนั้นตัวมันก็จะมีแค่ตัวของเขาเราเราไปขอเข้าเนี่ยเขา อ่ะโอเคเนี่ยรับแล้วเข้าร่วมทีมสำเร็จเราก็จะขึ้นแจ้งเตือน อ่ะ แต่ทีนี้ไอไอตี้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 อื่นเนี่ยเห็นไหมเหมือนบางทีเขาตั้งมามันจะมีแค่ไม่กี่คนแล้วเขาก็จะไปเลยเพราะว่าเขาจะล็อกคนเอาไว้เฉพาะตัวของเขาเองนะครับเราขอไปเนี่ยเขาไม่รับหรอกเพราะมันเป็นตี้ที่เขารับจ้างไปลง แต่ทีนี้ มันจะมีอยู่ตี้หนึ่งก็คือตี้ที่ผมเข้าเนี่ยตี้เนี้ยมันจะเป็นตี้ที่เขารวมทีมกันขึ้นมา ในการไปลงนะครับแต่ทีเนี้ยไอ้ตี้นี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฮอนบันก่อน สมมุติเรากดขอเข้าตี้ไปแล้วใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ผมแนะนำให้ว้าไปตลาดเงินนะครับโอ้ยเดี๋ยวผมโอนหัวก่อน อ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราควรว้าไปตลาดเงินมันจะคล้ายๆกับการวอก็คือสมมุติว่า เรา อยู่ในแมปทั่วไปปุ๊บเนี่ย แล้วเวลาเขากดเรียกเริ่มในการเข้า เข้าไปในดันเนี่ย มันมีโอกาสที่ มันจะบั๊กนะครับเพราะว่ามันมันจะมีการวาร์ปสอง map นั่นคือวาร์ปจาก map ที่เราตีอ่ะ มาตลาดเงินหนึ่งช็อตแล้ววาร์ปจากตลาดเงินเนี่ย ไปเข้าดันมังกรอ่ามันจะเหมือนตอน war ตอน war มันก็จะวาร์ปจาก map ทั่วไป มาลงตลาดเงินแล้ววาร์ปจากตลาดเงินไปลงในใน war นะครับมันจะวาร์ปแบบ สองฉากในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นมันมันชอบ bug ก็คือว่าเหมือนสมมุติเราอยู่ใน map ใช่ไหม เวลาเขากดเริ่มไปปุ๊บเนี่ย มันจะชอบค้างอ่ามันจะชอบค้างนานๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้ม เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าเวลาเขาจะลงวอหรือจะมาลงปราบปรามหรืออะไรเนี่ยเขาจะมารอที่ตลาดเงินก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้มันบั๊กนะครับ นะ แต่ทีนี้ อ่าสิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการสมัครแล้วเนี่ย ให้เรามาซื้อยันอ่าดูแผนที่นะแผนที่ตรงนี้แล้ว เอ็น พี ซี ฝั่งขวามือตรงเนี้ย มันจะมีขายยันอ่า ซึ่งยันเนี่ยมันใช้ในการลงดันต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งใบใช้ ร้อยเอ็ม เสร็จแล้วก็ไอ สัปดาห์หนึ่งอ่ะมันจะลงได้แค่ห้าครั้ง อ่าอย่างของผมเนี่ยสัปดาห์นี้ผมลงไปแล้วหนึ่งผมก็จะเหลืออยู่สี่ใบเพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะมาซื้ออันนี้ห้าใบ อ่าหนึ่งอาทิตย์ซื้อห้าใบหนึ่งอาทิตย์ซื้อห้าใบนะครับเราจะได้รู้ด้วยว่าเรา เหลืออีกกี่รอบในอาทิตย์นั้นอ่าอย่างของผมเนี่ยเหลือเหลือลงได้อีกสี่รอบ ทีนี้เราก็มารอนี่อันนี้คือชุดที่เขาจะไปกันนะครับ ก็คือชุดชุดตีนี้แหละ เนี่ยตีนี้แหละ อ่าเสร็จทีนี้พอเรา เข้าเงื่อนไขสองอย่างก็คือกดเข้าร่วมปุ๊บแล้วเขาเรารับเราเสร็จปุ๊บชื่อเราจะมาอยู่ในฝั่งนี้นะครับ อ่าอันนี้คือหนึ่ง สองก็คือยันนะเราต้องเตรียมยันให้พร้อม โอเคส่วนสามก็คือเราก็มา จัดการในเรื่องของ กล่องบอท อ่ะกล่องบอท ว่าเราจะใช้เซตประมาณไหนก็คืออย่างผมเนี่ยผมตั้งอย่างนี้ก็คือเหมือนลงวอลก็คือให้เรากด skill เอาเองนะครับ อ่าหรือใครจะแบบ auto ก็ได้นะแล้วแต่ความสะดวกนะครับ ความสะดวกของแต่ละคน อ่าส่วน skill อ่าเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้เนื่องจากว่าพิชิตผมยังไม่พอ ผมก็เลยต้องมา up skill หมู่ก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ skill หมู่มันจะแรงกว่า skill เดี่ยวนะครับ อ่าสองห้า อ๋อแต่ก็ใกล้ใกล้เคียงกับ กับเซียนสี่ skill เดี่ยว แต่ก็ใช้หมู่ไปเนี่ยแหละอืม อ่าโอเคแต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ก็ตามอันนี้สิบสิบอะ สมมติถ้าสิบทั้งสองนะ เวลาลงอะมันจะต้องตีทั้งสองแบบ ถ้าถ้าเราตีมอนมันมีอยู่แค่ตัวเดียวอะเราก็ใช้ skill เดี่ยวตีไปเลยมันจะแรงกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราตีมังกรตัวหลักแล้วมันมีมังกรตัวเล็กๆมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ เราก็เปลี่ยนไปใช้ skill หมู่ซะมันก็จะได้มันก็จะได้หลายตัวขึ้นนะครับอ่ะก็คือปรับใช้ตามสถานการณ์แต่ณตอนนี้ด้วยความที่ว่าผมยังไม่ได้ up skill เดี่ยว skill เดี่ยวของผมมันจะกลายเป็นของเซียนห้า อ่าเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ skill หมู่ยาวๆเลยนะครับเพราะว่ายังยังไม่ได้ up อ่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ up เต็มสิบทั้งคู่ก็คือเราต้องสลับกันใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เสร็จยายาก็จริงๆใช้ยาธรรมดาก็ได้นะแต่ผมใช้ยานี้ไปแล้วกัน อ่าส่วนเลือดก็ตามปกติตั้งไว้ประมาณนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย อ่า อันนี้ตั้งไว้กันเหนียวจริงๆมันก็ไม่เป็นไรหรอก เอาเอาออกไว้กันเหนียว เฉยๆนะครับ โอเคทีนี้ก็รอเวลารอเวลาที่ทีมเขาจะเรียกลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวสร้อยก็เปลี่ยนนิดนึง โอเคก็คงไม่มีอะไรละทีนี้อ่าผมจะพูดนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่เราจะไปหามันจะมีอยู่สองอย่าง อ่าสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือลูกแก้วมังกรอันนี้แต่ที่เราหาเนี่ยที่ drop จากในดันเนี่ยมันจะเป็นแบบ ทั่วไปนะครับ แต่อันเนี้ยมันคือหายากหายากนี่คือเกิดจากการผลิต ซึ่งซึ่งผมผลิตมาแล้วนะครับอันเนี้ย เออแต่เวลาตกมอนเนี่ยมันจะไม่ได้ตกหายากมันจะตกทั่วไปอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ไหมนะครับซึ่งไอการตกเนี่ย อ่าสองอัน เดี๋ยวนะผมผลิตมาได้สองอันเนี่ยมันใช้ทั้งหมดทั่วไปประมาณแปดอัน คือพอเราได้ทั่วไปมาปุ๊บอะ ให้เรามาย่อยแต่อันนี้มันกดไม่ได้มันอยู่ในตลาดเงินเดี๋ยวพอจบมังกรเดี๋ยวผมลองมาย่อยให้ดูถ้าสมมุติว่าได้นะอืม สิ่งที่เราจะหาแรกก็คือแบบทั่วไปอ่าสองก็คือไอ้ตัวนี้มันก็จะตกมาให้ด้วยแต่มันตกมานิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะแต่ก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้แหละที่เราจะใช้ในการผลิต อ่าสมมุติเราได้แบบทั่วไปมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเอามาย่อยย่อยก็คือเหมือนเราย่อยชุดปลอมอ่ะของปลอมชุดปลอมทั่วไปอ่ะอืม พอเราย่อยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะได้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยอ่าซึ่งมันมันจะสุ่มระหว่างสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด อ่ามันมันจะมีสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันแยกตามส่วนของไอ้นี้หรือเปล่าอ่าโอเคนี่เขาวาร์ปเข้ามาแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดช็อตมาคุยตรงนี้ก่อนอ่าพอเข้ามาปุ๊บเราก็วิ่งเข้าไปในนี้เลย อ่า อ่าเนี่ยแล้วมันก็จะมีมังกรตัวใหญ่อ่าแล้วมันจะมี quest ไอเนี่ย ไอเนี่ยไอที่เป็นวงกลมเนี่ยไอจุดจุดตรงกลางเนี่ยเราอย่าไปอยู่นะสมมุติถ้ามันมาเกิดตรงที่เราอยู่เนี่ยให้เราวิ่งหลบอ่าไอจุดตรงกลางนะครับ อ่าโอเค แล้วทีนี้เราก็ตีมอน อ่าซึ่ง เอ่อหลักๆอ่ะจริงๆอ่ะเราก็คือตีตัวนี้นะครับตัวนี้ตายเนี่ยของจะตกนี่คือตัวใหญ่ แต่ทีเนี้ยมันจะมีไอตัวเล็กเกิดขึ้นมาด้วย ทีนี้ข้อแตกต่างตัวใหญ่ตัวเล็กก็คือว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาไปก่อนอ่ะถ้าถ้ามันเป็นวงอย่างนี้มาใช่ไหม ให้เราวิ่งเข้าไปในวงนะครับอ่ะ เนี่ยมันมันจะมีนับยอด โอ้ยโอ้ย ทำไมมันค้างไงวะ ไม่ทัน อ่ะ เอ้ยผมก็กดบอทแล้วนี่หว่าเนี่ย เนี่ยมันจะมีนับยอดเห็นไหมจำนวนคน ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไม่ทัน อ่าเข้าไม่ทันก่อนที่วงมันจะหมดเวลา มันจะสุ่มให้คนตายนะครับในเนี้ยมันจะมีคนตายสุ่มมา อ่ะ ทีนี้กลับมาคุยเรื่องมังกรต่อมังกรตัวใหญ่เนี่ยมันจะกันเวทนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพที่ตีได้ดี ก็จะเป็นนินจากับธนูนะครับ นินจาธนูจะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะอ่า อ่าอันนี้เป็นวงกลมเนี่ยถ้าขึ้นเป็นรูปผู้หญิงเนี่ยให้เราวิ่งหลบเข้ามาในวงกลมนี้นะครับคนที่อยู่นอกวงเนี่ยจะตายหมด อ่าเดี๋ยวดูนะ ปึ้มเห็นไหมเดียงอ่า ไอ้วงกลมเนี่ยอันตรายสุดแล้วก็คือถ้าขึ้นรูปผู้หญิงมาก็คือวิ่งเลยนะครับ อ่าเสร็จทีนี้มังกรต่ออ่าแล้วมังกรตัวใหญ่เนี่ยมันจะกันเวทเพราะฉะนั้นนินจากับธนูจะ ทำ damage ได้ดีแต่ถ้าเป็นมังกรเล็กไอ้ตัวนี้ไม่กันเวท เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราตีมังกรใหญ่อยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ๆมีมังกรตัวเล็กเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ถ้าเราเป็นสายเวทให้เรามาตีตัวนี้นะครับ อ่าให้เรามาตีตัวนี้ อ่ามาตีเพื่อที่จะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็ตีแรงอยู่นะอืมมันตีแรงอยู่สองสองสามพันอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยเราเป็นสายเวทเนี่ยเราต้องคอยเคลียร์ให้พวกธนูกับนินจาเพราะเพราะธนูกับนินจาเนี่ยหลักๆเขาจะตีตัวนี้เป็นหลักนะครับเนี่ยพวกธนูพวกนินจาและไอ้ตัวพวกไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย เวลามันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมาตีไอ้พวกนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเราเราเราต้องไปเคลียร์ให้เพื่อนนะครับ อ่ะเห็นไหมโดนไป ทีเดียวอ่ะเดี้ยงเลยเออเนี่ยเราเราก็ต้องไปคอยเคลียร์ให้เพื่อนว่าเราเป็นสายเวทนะครับ ถ้าเราเห็น ถ้าสมมุติตัวเล็กไม่มีเหลือแล้วในในรอบข้างตรงเนี้ยไอ้ไกลๆอ่ะไม่ต้องก็ได้ถ้ามันอยู่ไกลๆเนี่ยปล่อยมันไปก่อนนะครับรอให้มันแบบวิ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆในระยะเนี่ย มันจะมาตีเพื่อนเรานะครับเราก็ต้องมาเคลียร์ให้สายเวทอันนี้เป็นหน้าที่สายเวท สายวิชาเออพูดผิดสายวิชา เราต้องมาเคลียร์ให้เพื่อนนะครับเนี่ยพวกพวกธนูพวกเมยูจินพวกนินจาพวกนี้ที่ damage หนักๆเขาจะยิงตัวนี้เป็นหลัก อ่าส่วนสายเวทเนี่ย ตีเข้าแต่เบานะครับเพราะมันกันเวท อ่า อ่าเนี่ยโอเค เนี่ยก็ประมาณนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆอ่า ส่วนไอ้นี่จะหลบหรือไม่หลบก็ได้ถ้าสมมติ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ คือบางทีคือโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายหรอก แต่มันก็มีบ้างนะที่ตายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออทำไมบางทีบางบางรอบมันก็ตายไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับจำนวนคนอะไรด้วยหรือเปล่า นี่เห็นไหมตีเพื่อนหกพันเนี่ย เนี่ยเราก็ต้องมาเคลียร์ให้เขาเนี่ยห้าพันเห็นไหมแรงมากนะครับ อืม อ่ะเนี่ยถ้าวงนี้เราก็หลบไปตรงนี้ไป เนี่ยเราเราเล่นไปเราเราก็ต้องต้องมอนิเตอร์ตลอดนะครับเพราะว่า เดี๋ยว ถ้าเราทิ้งเอาไว้เนี่ยเราก็จะ อ่าส่วนใหญ่จะโดน เขาเรียกอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดอ่ะเพราะมันจะมี ไอ้เจ้าตัวไอ้เนี่ยเจ้าตัวไอ้ที่วงกลมที่ผมบอกอ่ะเออใครถ้าสมมติไม่วิ่งเข้าไปในวงกลมก็คือเดี้ยงเลย อันนี้โดนล็อกขา อืม เนี่ยไอ้เส้นอย่างเงี้ยคือถ้าหลบได้ก็หลบแต่ถ้าถ้าไม่หลบไม่ได้ก็ไม่ไม่ค่อยเป็นไรอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครตายเท่าไหร่นะยกเว้นแบบเลือดน้อยจริงๆอ่ะเออ แต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นใครตายเท่าไหร่ แต่มีบ้างมีบ้างนะครับ อ่าเราก็ตีไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะเริ่มแต่หก หกสิบนาทีมันมีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงนะครับในการตี ซึ่งถ้าคนเยอะๆไม่ค่อยมีปัญหา อ่ะ อ่าวิธีการก็คือกด Caps Lock ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีรายชื่อแล้วก็ คนที่ทำ damage damage กับ monster อะไรเงี้ย เนี่ยไอตัวนี้รู้สึกจะ damage เยอะอันนี้อันนี้เป็นตัวแบกนะครับตัวแบก อ่า ก็ถือว่าเร็วเร็วนะรอบนี้ถือว่าเร็วเพราะว่า damage หนักๆมากันเยอะนะครับเซียนเจ็ดหลายตัวอยู่ อันนี้มีตัวของคุณล่ำซำด้วย อ่า อ๋อรู้สึกว่าเขาจะตี้เดียวกันนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ารู้สึกจะตี้เดียวกัน แล้วก็ เซียนหกเซียนห้าก็จะ damage ก็ตามนี้แล้วก็เออลืมบอกเดี๋ยวผมไปตีตัวเล็กให้เขาก่อน เอ่อผมลืมบอกว่าไอเนี้ย เราสามารถตายได้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับเนี่ยเขาจะนับถอยหลังเลยตัวไหนที่ว่าถึงศูนย์ปุ๊บมันก็จะดีดออกจาก list เลยนะครับ มันจะดีดออกจาก list เลยเพราะฉะนั้นเรา เราตายได้แค่สิบครั้ง อ่ะโอเค เนี่ยไอตัวเล็กมันก็จะมาเราก็ต้องคอยคอยเคลียร์ให้เพื่อนเขานะครับอืม ส่วนตัวใหญ่ก็ปล่อย damage หนักเขาจัดการไปนะครับพวกเซียนเจ็ดกับพวกอ่าธนูกับนินจาอะไรเงี้ยเออเขาจะ damage เยอะกว่าเรา ก็ให้เขาเคลียร์ไปนะครับ ส่วนพวก quest นี่มันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆอ่า เป็นอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์เล็กๆอ่านี่อันนี้อันนี้ถ้าเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยให้ ให้หยุดทุกอย่างเลยนะครับแล้ววิ่งไปก่อนเออเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าวงเนี่ยคือเรียบร้อยแน่นอนนะครับ เนี่ยเกลี้ยงหมดเลยเห็นไหม เออไอวงเนี่ยอันตรายที่สุดแล้วนะครับ ต้องคอยมอนิเตอร์จอไว้นะครับแล้วบางทีมันขึ้นซ้อนๆกันด้วยนะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยขึ้นแล้วแล้วมันจะไม่ขึ้นอีกมันขึ้นอีกขึ้นซ้อนกันผมเคยเจอแบบสี่รอบอะสี่รอบซ้อนเลยอะอืม คือแบบพอหมดไปพอรอบหน้ามาอีกอะเหมือนมันมันมัน random นะอืม มันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนื่องนะครับ อ่าส่วนอันนี้ อันเนี้ยให้เราตีตีลูกแก้วเนี่ยมันจะมีเนี่ย มันก็จะนับจนตามจำนวนครั้งซึ่งจริงๆอ่ะมันควรจะถอดอาวุธนะครับ ถอดอาวุธตีอ่ามันจะเร็วกว่าอ่าแต่ถ้าแบบขี้เกียจถอดก็ตีธรรมดาก็ได้ไม่เป็นไร อืม อ่า ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าแบบเราจะเล่นให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงก็คือว่า คือถ้าเหมือนเป็นตัวเซียนเจ็ดอ่ะคุณตีตัวหลักไปเลยเพราะว่า damage มันมันค่อนข้างเยอะอ่ะคุณทำ damage ตัวหลักไปเลย ส่วนใครที่แบบสักเซียนหกอ่ะมันอย่างตัวผมเนี่ยเซียนหกแล้วเป็นธนูนินอ่ะธนูนินก็ตีตัวนี้ธนูนิน เมยูจินเนี่ยตีตัวหลักไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเซียนหกและเป็นสายวิชาเนี่ย ก็คอยมาเก็บไอตัวเล็กให้เพื่อนนะครับเนี่ยเหมือนอย่างผมเนี่ยผมเซียนหกสายวิชาผมก็จะต่อหลักๆก็คือจะมาคอยเก็บตัวเล็กให้ให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเพราะว่านินจาธนูเมยูจินนี่เขาทำตัวหลักตัวตัวใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ อ่าพวกเซียนเจ็ด damage เขาสูงเขาก็จะจัดการมังกรตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ต่ำกว่าเซียนหกหรือถ้าดูแล้วอาชีพเราทำ damage ได้ไม่เยอะอ่ะสมมติ อ่า ให้ตีง่ายๆประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะสมมติสมมติยี่สิบห้าคนอ่ะตัดครึ่งก็คือ สิบสองจุดห้า ถูกไหมนั่นหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าการทำ damage เราอ่ะ อยู่อันดับสิบสามขึ้นไปอย่างเงี้ยสมสมมติคนยี่สิบห้าคนนะ สมมติคนยี่สิบห้าคนแล้ว damage เราหารครึ่งแล้วเนี่ยมา สิบสองจุดห้า นั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่ในครึ่งหลังก็คือสิบสามขึ้นไปเนี่ย สมมุติถ้ามันมี quest เนี่ยเราต้องไปทำ quest ให้เพื่อนนะครับอ่ามันจะดีกว่าเพราะว่าเรา ทำ damage ได้ไม่เยอะเวลามันมี quest ต่างๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำหน้าที่ในการวิ่ง quest ให้เพื่อนนะครับส่วนคนที่อยู่แถวบนอันนี้ก็คือทำ damage เป็นหลักเลยอ่ามันจะช่วยให้ไวขึ้นนะครับ เนี่ยตีนี้คนค่อนข้างไวนะเนี่ยผ่านไปสิบนาทีผมเคยลง อ่าจนเหลือแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะถึงจะตายอ่ะรอบนั้นอ่ะมีมีคนลงแค่สิบกว่าคนรอบนั้นอ่ะเออ คือแบบทรหดมากแล้วก็ผมจำได้เลย เอ่อไอตัวเนี้ย ตัวแบก <laughs> ผมจำได้รอบนั้นเนี่ยคนนี้คนเนี้ยคนเนี้ยเขาตัวแบกเลยคือถ้าไม่ได้คนนี้ก็คือ fail แน่นอน อ่าเขาทำ damage แบบแรงจัดจ้านมากรอบนั้นอ่ะอืม เนี่ยเมยูจินเนี่ย อ่าคือเหลือหนึ่งนาทีอ่ะแล้วก็ไอตัวนี้ตายเออ คือเกือบไม่ทันอ่ะรอบนั้นอ่ะหกสิบนาทีนะแต่อันนี้ลองคิดดูนี่ผ่านไปแค่สิบนาทีเนี่ยคือลดมาเกินครึ่งหลอดแล้วอ่ะ เออ คือแบบ damage damage เวอร์มากอ่ะรอบเนี้ยเผลอๆวันนี้อาจจะลงได้สองรอบคือถ้าวันไหนทำ damage ได้ดีๆมันสามารถลงได้สองรอบนะครับ อ่ารู้สึกมันจะปิดลงตอนสี่ทุ่มมั้งอืม ถ้าจะไม่ผิดนะ หรือเปล่าเออไม่ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แต่เหมือนตี้ตี้เนี้ย เหมือนตี้เนี้ยคนที่เขาดูแล การทำตี้ลงเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันเกินสี่ทุ่มเนี่ยเขาก็จะไม่ลงแล้วนะครับอีกรอบนึงอะ แต่ถ้าสมมติยังไม่เกินสี่ทุ่มเขาก็จะลงอีกรอบนึงนะครับ มันต้องมันต้องดูเวลาด้วยใช่ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าไวรอบนี้ไว ส่วนไอ้ลูกแก้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาพูดต่อลูกแก้วนิดนึงอ่ะลูกแก้วเนี่ย อ่า คือผมจะบอกว่า เวลามันตกเนี่ย ผมอ่ะเคยลงมาทั้งหมดแปดรอบ อ่า ตัวตัวนี้นะตัวหมอบูเนี่ยผมเอามาลงทั้งหมด แปดรอบอ่าผมได้ลูกแก้วมาทั้งหมดแปดชิ้น อ่าได้ลูกแก้วมาทั้งหมดแปดชิ้นคือพูดง่ายๆคือเฉลี่ยแล้วอ่ะโดยเฉลี่ยมันจะได้ประมาณรอบละชิ้น อ่าอ่าแล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเหมือนลูกแก้วเนี่ยคือสมมติตี้ที่เขาจ้างลงอ่ะ เขาจะให้เราเก็บลูกแก้วคนเดียวไงมันก็จะเก็บได้ไวก็คือแป๊บเดียวก็ครบเซตนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นตี้อย่างเงี้ยตี้สาธารณะอันเนี้ย คือจะใช้วิธีการแย่งกันเก็บพอ พอตายของตกปุ๊บก็ต่างคนต่างแย่งกันเก็บใครใครไวใครได้นะครับ ซึ่งผมลงมาแปดรอบเนี่ยผมได้มาแปดชิ้นก็คือโดยเฉลี่ยประมาณรอบละชิ้นแต่ทีนี้เนี่ย เวลามันได้เนี่ยมันแล้วแต่รอบก็คือบางรอบก็ไม่ได้เลยไม่ได้สักชิ้นเลยบางรอบบางรอบก็ได้หนึ่งชิ้นบางรอบก็ได้สองชิ้นแต่สุดท้ายแล้วพอเฉลี่ยแล้วมันมันจะตกประมาณแปด มันจะเฉลี่ยแล้วประมาณรอบละชิ้นที่เราได้มานะครับซึ่งไอการผลิตเนี่ยเวลาเราไปย่อยเนี่ยมันก็จะสุ่มระหว่างสี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ดซึ่งค่ากลางอ่ะมันคือห้าสิบ อ่าค่ากลางมันคือห้าสิบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ อ่าอนุมานว่าเอออ่ะค่ากลางมันอยู่ที่ห้าสิบนะ แต่ทีนี้พอห้าสิบปุ๊บเนี่ยไอการจะผลิตไอเจ้าตัวเนี้ย มันใช้ทั้งหมดสองร้อยชิ้นมันมันใช้เนี่ยสองร้อยชิ้น อ่าแล้วสมมุติว่าเราย่อยแล้วเราเป็นไปตามค่าเฉลี่ยมันก็จะได้ห้าสิบ ห้าสิบ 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 สี่ชิ้นมันจะได้สองร้อยซึ่งสองร้อยเนี่ย มันจะสามารถผลิตไอ้ลูกแก้วเนี่ยได้หนึ่งลูกเราสามารถเลือกผลิตได้ว่าจะผลิตตำแหน่งไหนนะมันจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าซึ่งหกตำแหน่งที่เราต้องผลิตเนี่ยในแต่ละตำแหน่งเนี่ย มันใช้ลูกแก้วทั่วไปสี่ลูกถูกไหมอ่าสี่ลูกย่อยปุ๊บมันจะได้สองร้อยมันจะได้อันนี้สองร้อยอ่ามันจะสองร้อยเนี่ยมันจะผลิตอันนี้ได้หนึ่งชั้นนั่นหมายความว่าหก สี่ ยี่สิบสี่มันจะต้องใช้ลูกแก้วทั่วไปเนี่ยยี่สิบสี่ลูก ในการเอามาย่อยแล้วก็ผลิตอันนี้ได้ครบ อ่าซึ่งยี่สิบสี่ลูกถ้าพูด ตามสถิติที่ผมได้ของมาเอาง่ายๆก็คือเราต้องลงประมาณยี่สิบสี่ครั้งเป็นอย่างน้อย อ่า หรือหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้แต่โดยเฉลี่ยก็จะประมาณยี่สิบสี่ครั้งได้ยี่สิบสี่ชิ้นอ่า พอยี่สิบสี่ครั้งเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเราลงได้แค่ห้าถูกไหมอ่า ห้าสี่ยี่สิบก็คือเดือนหนึ่งเราจะได้แค่ยี่สิบครั้งยี่สิบชิ้นต่อหนึ่งเดือน แล้วก็มันจะเหลืออีกสี่ชิ้นที่เราขาดเราก็ต้องเลไปอีกหนึ่งอาทิตย์พูดง่ายๆคือถ้าเราลง อ่าสัปดาห์ละห้าครั้งครบนะ มันต้องใช้เวลาในการลงทั้งหมดห้าสัปดาห์นั่นก็คือหนึ่งเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ อ่าอันนี้คือแบบ rate ปกติ ถ้าไม่ดวงซวยแต่ถ้าสมมุติเราดวงดี อ่าได้ได้มากกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็จะเร็วกว่านั้นอาจจะประมาณว่าหนึ่งเดือนแล้วอาจจะได้เลย อ่าแต่ค่าค่าแบบเฉลี่ยแล้วที่ผมลองลองคำนวณลองคิดดูมันจะอยู่ประมาณห้าสัปดาห์นะครับ อ่าหนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์ แต่ถ้าสมมุติดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะอาจจะ late ก็ได้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งเดือนสองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่น่าจะน่าจะอยู่ประมาณนี้ประมาณหนึ่งเดือน ถึงหนึ่งเดือนสองสัปดาห์อ่าน่าจะหาได้ครบนะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ แต่ตี้นี้ไวไวจริง โอ้ยขึ้นมาที่สี่เลยเหรอ ตีเพลินๆแป๊บเดียว อืมอ๋อแต่อันนี้เซียนเจ็ดหมด damage สู้ไม่ไหวหรอก ดูเขาไปไกลมากอ่ะอืม อันนี้เมยูจินไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยคือ damage มันมันนำไปไกลอยู่แล้วนะครับ อืม อืมโอ้ไม่ตายด้วยรอบนี้ คือถือว่าเป็นรอบที่ลงแล้วโอเคมากเอ้ยนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอขอได้ช้า โอ้ยทัน ทันแบบฉิวเฉียดอะเกือบไปแล้วผมเพลินเพลินไปหน่อย เอ่ออันนี้คือสาเหตุที่ผมปิดไอ้ตรงนี้แล้วตีเองนะเพราะว่าบางทีผมตั้งเปิดอะแล้วผมลืมไง ผมลืมแล้วมันจะวิ่งเข้าวงไม่ได้ต้องปิดกล่องก่อนเออคือถ้าสมมุติเราตั้งไอ้ตรงนี้ไว้อะเราต้องปิดกล่องก่อนนะครับแล้วถึงจะวิ่งได้ มันก็เลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อ่ะเออ อ่ะใกล้ตายแล้ว โอ้โหไวมาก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  คือแบบผมนี่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวได้อะไรมั่งอ่ะ ได้มาชิ้น แบบดวงดวงจัดๆเลยได้มาได้ไงวะ แย่งกันสนุกเลยอ่ะ ไวจัดอ่ะ ไวจริงอ่ะแล้วเราก็กลับเมืองนะครับ โอเค โอ้โหไวไวมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเขาจะลงกันต่อไหมนะ เออไวจริงไวจริง เดี๋ยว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  อืม อันนี้เดี๋ยวรอเขาตั้งตี้ใหม่แล้วเราก็ต้องออกตี้นะครับเนี่ยเราเราต้องกดออกเลยนะเออต้องกดออกตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเขาตั้งตี้ใหม่ก่อน อืม ไวจริงไวจริง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ พอชคลิปไว้ก่อนเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมมาต่อก็คือว่า เดี๋ยวรอบที่สองเนี่ยผมน่าจะไม่อัดแล้วเพราะรอบแรกเนี่ยคือก็ก็แนะนำไปพอสมควรก็คือน่าจะรู้ว่าประมาณนั้นเล่นประมาณนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมจบรอบนี้เดี๋ยวผมมาอัดต่อก็คือว่า เดี๋ยวจะมาดูวิธีการย่อยนะครับเพราะว่าในตลาดเงินมันย่อยไม่ได้ไงเออ ในตลาดเงินมันย่อยของไม่ได้เนี่ยมันไม่ย่อย แล้วผมไม่ไม่อยากวิ่งออกไปนะครับอืม เดี๋ยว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 ผมจะพอสคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมลองรอบสองเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมมา ต่อคลิปต่อก็คือว่า เดี๋ยวจะดูวิธีการย่อยอ่ะแล้วก็ดูว่าได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับ โอเคครับผม อ่ะโอเคครับก็ผมจบรอบสองแล้ว รอบสองเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่ะเก็บไม่ทันนะครับรอบสองนี่คนเยอะคนเยอะรอบสองนี้รู้สึกจะยี่สิบแปดคนมั้งตอนที่ผมลงอ่ะ แต่ทีนี้พอเราลงเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากด มันจะเด้งมาตลาดเงินนะครับแล้วก็ กดปราบปรามแล้วก็กด ถอนตัวอ่าโอเคเป็นอันเสร็จสิ้น ทีนี้เราก็กลับเมืองได้นะครับ อ่า เสร็จทีนี้เดี๋ยวดูวิธีการย่อยวิธีการย่อยนะครับ อ่าวิธีการย่อยแล้วก็ อ่ะกดตรงสร้างตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้มันมีอยู่สิบแปดเมื่อกี้แสดงว่าเก็บได้มาหนึ่งเดิมทีมีสิบเจ็ดนะครับอ่ะเก็บเก็บมาได้หนึ่งชิ้นอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยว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  อ่ะเนี่ยก็เอาใส่เข้าไปเลย ก็สลายนะครับเดี๋ยวดูว่า ได้มากี่ชิ้นนะครับ หกสิบเจ็ดอ่าหกสิบเจ็ดลบสิบแปดก็ได้สี่สิบเก้านะครับอ่ารอบนี้ได้สี่สิบเก้าชิ้นอ่า เสร็จทีนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ตอนผลิต อ่าแหวนดาบนะครับ มาที่ผลิตพิเศษแล้วก็แหวนดาบเนี่ยเราสามารถเลือกชิ้นได้เลยว่าจะเอาตำแหน่งไหนนะครับเนี่ย มันมีทั้งหมดหก หก อ่าห้าอันมีห้าแบบหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ดาบห้าอ่าห้าห้าห้าแบบแต่ว่ามีหกชิ้นเพราะว่า มีแขนสองอันนะครับ อ่าเอาในตัวคุณล่ำซำนะครับ แล้วก็ทีนี้มันใช้ทั้งหมดสองร้อย สองร้อยชิ้น อ่าเห็นไหมมันจะเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด ทับสองร้อย ซึ่ง อ่า เรามีอยู่หกสิบเจ็ดอ่าหกสิบเจ็ด อันนี้หกสิบเจ็ดเห็นไหมอืม เพราะฉะนั้นอ่าการผลิตเนี่ยมันจะผลิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเราก็สามารถผลิตได้ เมื่อครบสองร้อยอ่า โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับในคลิปหน้าให้คุณตกคนล้ำซ้ำ คลิปห้าคลิปห้าเอ่อเราจะมาเจอกันที่ตัวดาบครับตัวดาบ เดี๋ยวตัวดาบน่าจะใกล้ร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้ ขึ้นแท่นละกำลังจะร้อยสี่เก้าแล้วนะครับขึ้นแท่นเดี๋ยวอีกสักสักแป๊บหนึ่งน่าจะร้อยห้าสิบ แต่เดี๋ยวผมดูก่อนว่า อ่า คือตอนนี้ยังหาชุดอาวุธไม่ได้ไงชุดอาวุธร้อยห้าสิบยังหาไม่ได้ ก็อาจจะใส่ร้อยสี่สิบไปก่อนนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ เดี๋ยวจะดูเวลาทีว่ามันมีบัฟตรงบัฟตี้อะไรต่อหรือเปล่าแต่แนวโน้มน่าจะไม่ได้มีต่อเพราะมันเขาให้มาเดือนหนึ่งแล้วอะ คือถ้ามันไม่มีบัฟตี้ต่อเนี่ยมีโอกาสที่ จะค้างอยู่ที่ร้อย สี่เก้า พอมันค้างอยู่ร้อยสี่เก้ามันเหลืออีกเวลเดียวเนี่ย มันน่าจะเวล น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานน่าจะประมาณเป็นอาทิตย์อะผมว่าเพราะว่า เผลอๆอาจจะสองอาทิตย์ด้วยซ้ำอืมเพราะว่า บัฟตี้ไม่มีไงอืม เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งหรือไม่ผมอาจจะกดอัพเวลก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรอดูกันนะครับ โอเคครับผมก็ ไปเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม